สวัสดีค่ะ พิงค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบิงค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ HappyBlink เย้ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเปล่าๆนะ วันนี้เราจะมีเกมสุดมันสุดฮาลือโหดกันนั่นก็คือเกม
ตึกถล่
เย้
ม
รู้ตัวช้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมตึกถล่มเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาของมาก่อน นี่นะคะ เกมตึกถล่มนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นกันแค่สองคนใช่ไหมน้องบิง
มีแขกมาด้วย
มีแขกคนจีนหรือไทย
ไทย
คนไทยนะคะ <laughs> แต่เป็นแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ
พ่อบี
เฮ้
แต่แต่
ขึ้นมาดิ
มาเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการเล่นนะคะ เราต้องมีคนเยอะๆ แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเล่น ใครแพ้แล้วก็คือจบนะ แต่เราต้องมีบทลงโทษ
กิน กินมะนาว
แล้วคิดว่าใครจะโดน
ปิ้ง นี่นะคะ
คิวพ่อ
บทลงโทษของเรา
บิง
เอ๊ะ
บทลงโทษของเราคือนี่กินมะนาวนะคะ เราต้องมาทอยลูกเต๋ากันก่อน เอามะนาวเก็บไป ว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน ถ้าเกิดใครได้มากที่สุดก็เริ่มก่อนนะคะ อ่ะให้ให้เจ้าของรายการอ่ะเปิดสิบสาม
สิบสามแต่แม่
สิบสามอ่ะตามแม่นะคะ
เราต้องด้วยความนิ่ง
คุณแม่
สิบสามเหมือนเดิม
เฮ้ยสิบสามเดิมอะคุณพ่อ
แตนแตน
น้อย
น้อยค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
แปดค่ะ
แปดค่ะ
มาเราสองคนต้องชิงที่หนึ่งที่สองอันนี้มันที่โหลนะคะ คุณพ่อมันที่โหลนะคะ มาเป่ายิงฉุบด้วยด้วยวิธีสากลนะคะ ยันยิงยาบ้ากระเป๋ายิงฉุบ ยันยิงยาบ้ากระเป๋ายิงฉุบ คุณแม่เริ่มก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาเริ่มครั้งที่หนึ่งของคุณแม่ สบายสบายค่ะ
โอ้โห เอาตั้งแต่ฐานฐานเลยเว้ย
โอ้
เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครจะได้กิน นี่แหละ เอายากๆไปเลย อุ้ยอุ้ยอืมได้เห็นแน่แน่ต้องสยบด้วยความนิ่งก่อน
ตาคุณแม่นะคะ
ดูก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนกินมะนาว
สั่น
หนู
สั่นค่ะ
ใช่
ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ
รอดเนี่ยเอ้ยเสร็จแน่ๆ
รอด ฉันเนี่ยจะเอาให้แบบยากๆเลยคอยดูนะ
ใครจะเป็นคนได้มะนาวเป็นของรางวัล เฮ้ย เฮ้ย แค่สองอันก็เริ่มน่ากลัวแล้วอะนี่รอบสองนะเนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้วอะ
เราจะไม่พูดอะไรมาก เราจะนิ่งๆเอาไว้
ใจเย็นค่ะ ไม่ต้องรีบหรอก
เกมนี้ต้องสยบด้วยความนิ่ง
ไม่เป็นไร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 
ตาเข้าเหรอ
ตาเขาแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เริ่มยากแล้วว่าฐานเนี่ย มันเริ่มมีการแบบโดนแซะไปเยอะแล้วฐานนะคะ
ถ้าจะรอดแล้วแหละรอดแล้
น้องมิ้นดูข้างๆมันก็ได้นะเอาตาเขาตาเขาก่อน
ว
อุ้ย
เริ่มน่ากลัวขึ้นขึ้น
ดูก็รู้แล้วว่าใครจะโดน
หนู
ไม่รู้
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะอืมฝั่งข้างๆฝั่งข้างๆมีไหม
หนูกลัว
อืม
อืมรอดได้ไงอะ
ฮะ
รอดได้ไงอะ
ก็รู้ ก็มันใจต้องมี
ยากแล้ว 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 ยากแล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ คงคงจะไม่ใช่แล้วล่ะนั่นนะ
ต้องกินมะนาว
ต้องกินมะนาวค่ะ
หนึ่งลูก
โดนเฉยเลยอะ
นี่แหละค่ะ เป็นเกมเป็นแค่แขกรับเชิญนะคะ ก็ยังไม่รู้จักรายการดีเราเท่าเราสองคนนะคะ ยังไงการลงโทษก็คือการลงโทษไม่ละเว้นค่ะ
กินมะนาว
อยู่สายตาเลย
อ้าย
อีกสองอัน อีกสองอัน
กินหมดเลยเหรอ
กินหมดเลย
ใช่เหรอ ใช่ป่ะ กินหมดเลยป่ะ
กินหมดเลยค่ะ
ตื่นเลยเนี่ย จากง่วงๆเนี่ย ดูมือดิ ชุ่มคออะ เปรี้ยว หัวเราะอะไรกัน หัวเราะอะไรกันเนี่ยหัวหัวเราะกันใหญ่เลยอืมบายบายไปละ เปรี้ยว
วันนี้นะคะ ปกติเนี่ยก็จะมีแต่พ่อพ่อเนี่ยแกล้งแม่กับลูกนะ วันนี้ถึงคราวที่โดนเอาคืน ใช่ไหม
อืม
โดนเอาคืน เป็นไงบ้าง มันปะ
มันอร่อย
มัน
ดูว่าจะเป็น HappyBlink
ใครชอบคลิปนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ใครอยากให้คุณพ่อมาอีกก็เม้นมารัวๆเลยนะ บอกให้คุณพ่อออกเกมอีกเนาะ
จากง่วงๆตื่นเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย